น้ำรพีภัทรเต้นหน้ากลองยาว น้ำรพีภัทรเดินถือแก้วโชว์สเต็ป ล่าสุดคนดู 6 ล้านคนแล้ว สำหรับน้ำรพีภัทรเอกพันกุล เป็นนักแสดงหนุ่มหล่อมากความสามารถอีกหนึ่งคน โดยเจ้าตัวก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง โดยได้รับตำแหน่งดัชชี่บอยปี 2001 และเป็นหนึ่งในสมาชิกศิลปินวงเฟรนในปี 2545 ซึ่งปัจจุบันน้ำเป็นนักแสดงและพิธีกรในสังกัดช่องเจ็ดสี ซึ่งถ้าใครติดตามจะเห็นได้ว่าเจ้าตัวใช้ชีวิตเรียบง่ายติดดินมาก โดยหนุ่มน้ำมักจะออกมาโพสต์ภาพใช้ชีวิตทำไร่ทำสวน เลี้ยงสัตว์ ง่ายๆอยู่ที่บ้าน อีกทั้งเจ้าตัวยังเปิดธุรกิจฟาร์มไก่ชนที่มีชื่อว่ารพีภัทรฟาร์ม ที่เจ้าตัวลงมือลงแรงสร้างมากับมือเลยจริงๆ จากความชอบสู่ธุรกิจที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ นอกจากพื้นที่สร้างฟาร์มไก่ชนแล้ว น้ำยังขุดบ่อเลี้ยงปลาอีกด้วย ซึ่งจุดนี้เองจึงทำให้ใครหลายๆคนรักน้ำในความธรรมดาติดดินเช่นนี้ ล่าสุดมีผู้ใช้ TikTok ตาม_อนุชิต ได้ออกมาโพสต์คลิปน้ำขณะที่เดินถือแก้วโยกตามจังหวะวงดนตรีกลองยาว ก่อนที่จะเข้าไปตีก้นนางรำที่เป็นผู้ชายทำเอานางรำถึงกับหาลั่นกันเลยทีเดียว โดยได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า พี่น้ำก็ อิอิมอบรางวัลให้น้องๆ #น้ำรพีภัทร แน่นอนหลังจากคลิปดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ไป ชาวเน็ตก็เข้ามาชมจนทะลุ 4.8 ล้านครั้ง พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลายเลย